ເອົາສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ອັນນີ້ກໍແມ່ນບັນຍາກາດອ້ອມຂ້າງໂຮງຮຽນມະຫາໄລເຕບັກ ຢູ່ທີ່ ສສ ຫວຽດນາມ ແຂວງເຊີນລາ ງາມຫຼາຍເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍສຶກສາຢູ່ໂຮງຮຽນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ອອກມາເຂົ້າປ່າຫາໜໍ່ຢູ່ທີ່ ສສ ຫວຽດນາມ ເປັນຈັ່ງໃດຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີ້ ສາລີກໍງາມ ເອົາສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ມາພົບກັບ baoTey chanel ມື້ນີ້ກໍພາສະຫາຍດວງຕາເມືອຫາໜໍ່ ທາງກໍລຳບາກຫຼາຍເນາະ ຖ້າເປັນຈັ່ງໃດກໍຝາກຕິດຕາມກົດໄລກົດແຊໃຫ້ເດີ້ ເອົາໄປພົບກັນຢູ່ທີ່ປ່າໜໍ່
ไปหานอน <laughs> เนี่ยเพื่อชาติต้องเร็ว
ເອົາທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ກຳລັງເຂົ້າມາປ່າໜໍ່ ດຽວນີ້ ເອີຍໄປນຳທ່ານດວງຕາກຳລັງຫາໜໍ່ຢູ່ ເປັນຈັ່ງໃດຝາກກົດໄລກົດແຊເດີ້ ຝາກຕິດຕາມເດີ້
ไหวเด้อพี่น้องเด้อ
ເຂົ້າປ່າຫາໜໍ່ຢູ່ທີ່ ສສ ຫວຽດນາມເນາະ ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມໜໍ່ເນາະ ນີ້ ໂອ້ງາມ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 ແຊບໆແມລງເຮັດແກງໜໍ່ ໜໍ່ໃນບໍ່ແມ່ນໄມ້ໂຮກເດ້ທ່านผู้ชมນີ້ນະ ກຳລັງປອກໜໍ່ຢູ່ເນາະ ຫາກິນແບບທຳມະຊາດແບບບ້ານເຮົາ ເອີ
ຄັກ
ຄັກຫຼາຍເນາະ ຫາແລ້ວປອກເລີຍ ເພື່ອວ່າມັນຈະບໍ່ໜັກເວລາຫິ້ວ ເອົາໄປກັນຕໍ່
ຢູ່ເສຍເວລາ
ເຂົ້າປ່າຫາໜໍ່ລຳບາກຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ອ່າ ເມື່ອຍເມື່ອຍເມື່ອຍ ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິดตามให้เด้อ ວິທີເອົາໜໍ່ກໍງ່າຍໆເນາະ ເຫັນໜໍ່ແລ້ວກໍຂຸດ ຂຸດແລ້ວຫັກເອົາຫັກເອົາແລ້ວກໍແລ້ວແລ້ວກໍປອກ
ง่าย เที่ยว
หาผสมเนาะ เอ๊ะ
เด้อของเราเด้อ ที่
วิธีหากินแบบบ้านๆเนาะ ตามธรรมชาติ บ้านเรา หากินแบบง่ายๆเข้าป่าหาเนาะ เออมันกกเนาะ
ส่งรวิทย์ของเราเลย
ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดไปใส่บ่ได้พี่น้อง ต้องเข้าป่าหาเนาะ หาอยู่หากินนั่นแหละ เอาไปไปกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ
ช่วยให้กำลังใจเองเด้อ
ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อ นอนอย่างละเสียวนี่
มาบง
เอามาหาน้องบงเนาะมื้อนี้ลืมบอกชื่อ
เจ้า <laughs>
<laughs>
ทานมาบงมาได้ก็ได้แต่เห็นเอาหมด
นอนหยังก็ได้เนาะดีกินหมดนอนนะ แซ่บๆ ลำบากเนาะทางก็ลำบากก็บ่เป็นหยัง ช่วงนี้ช่วงโควิด ไปใส่บ่ได้ เข้าป่าหานออยู่ที่สสหวียดนาม นะ นอ งามหลายเนาะ สองเล่มสามเล่มอยู่นำกันเชียว
เสียบ
แซ่บๆนอหากระโปรงใหม่ๆอ่อนๆ
ร้อนร้อน
ยุงก็ไล่พี่น้องยุงไล่
ยังยังอ่อน
อืมอ่อนๆแซ่บๆเลย ยุงก็ไล่นอก็อยากได้ เอาไปต่อ นี่นออยู่กลางสุมไพ
อ่าออกกันยากอะไร
อืม อะไร อยู่ในยังมีเล่มหนึ่งกว่าเสือ ออกยากโพดตัวนี้ โอ้หลายเติบพี่น้องเนาะเนี่ยอยู่ลุ่มพุ่นก็มีเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ยากเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ นี่เนาะมาเด้อมาเด้อมาหานอนนำกันเป็นไงเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อช่องเอ่อ baoTey chanel เนาะ
อ๋อยุงบักอะไรพี่น้อง
ยุงลายพี่น้องอดทนเอาอดทนนำกันเอาพี่น้องก่อนจะมาย่างมาจุดนี้ก็เมื่อยหลายเนาะเออขึ้นภูเราจะไปหาน้องนำกันไปมาฮอดปลานอมบงนี่นี่ท่านผู้ชมเนาะ
เออ
นี่เนาะเนาะอืมโอ้หน่อกำลังอ่อนๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ยอยู่กลางดงกลางป่าธรรมชาติงามหลายเนาะพี่น้องโอ้เมื่อยหลาย
ขึ้นภูหลายคน
ทางกกมันก็ดีกินเด้อพี่น้องตัวอ่อนๆนะ
ตอนแรกไปติดตามกันเด้อ
ตอนแรกเราสิต้มเห็ดแจ่วแซ่บๆเนาะชูพาพี่น้องกิน เอาไปกันต่อเนาะพี่น้อง ต่อทางเทิงเลยพี่น้อง โอ้โอ้มึนพี่น้องเอ้ย ลำบากลำบาก สอกอยู่หากิน แต่ก็ภูมิใจเนาะอยู่หากินแบบธรรมชาติ ม่วนหลาย
อ๋อ
ช่วงนี้ก็ คนมาหลายเด้นอจะค่อยบ่มี ฝนก็บ่ตกปานใด
ลอง เป็นอะไรเป็นแล้วอ่ะ
นอหลายเนาะอยู่นี่เนาะ อืมพี่น้อง เนาะ แซ่บๆอ่อนๆเนาะหากระโปรงไหม นี่หกดวงทางพุ่นพี่น้องโอ้เจ็ดดวง มีหลายมีหลายมีหลายพี่น้อง แต่ว่าตัวน้อยนี่
หมดแล้วหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
หมดแล้วบ่แต่ว่าตัวน้อยเขาสิบ่เอาเถอะเนาะ
อ่ะมันไง
นี่ปะมันใหญ่ก่อนพี่น้อง
ไงเทลูกเลย
นี่ได้หลาย ก็ปกติก็พากันมา <coughs> เข้าป่าหาหนอหาอยู่หากิน เพราะว่า ซอกอยู่หากินคืออยู่บ้านเฮา ออกจากบ้านมาไกลเนาะพี่น้อง อยากกินหนอ แบบธรรมชาติ ก็เลยพากันมาเข้าป่าเนี่ย เป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดตาม กดติดตามกดแชร์ให้เด้อ นี่ก็พอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ ก็พอได้คาบหนึ่งอยู่คาบหนึ่งสองคาบ โอ้เมื่อยหลายเนาะพี่น้อง บรรยากาศตามรอบๆวิวงามพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติก็งามนี่ ธรรมชาติ สอกอยู่หาสอกอยู่หากินแบบธรรมชาติเนาะพี่น้อง
เอาไปกันไปกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ
ไปปะกันไปต่อเนาะพี่น้อง หลังจากเอานออยู่นี่แล้วก็ คือบ้านเฮานี่แหละ นี่ผู้สาวผู้สาวพี่น้อง
ล่มแล้วล่ม
ผู้สาวล้มแล้ว เอาเนาะท่านผู้ชมหลังจากที่เราไป หานอมาก็ได้ ประมาณ เอ่อถุงยางหนึ่ง ก็พอดี พอดีกินมื้อแลงเนาะ ก็ตอนนี้ก็กำลังสิพากันกลับแล้ว เป็นได้ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ ก็พบกันใน อี พี ต่อไปเนาะพี่น้อง บ๊ายบายเนาะพี่น้อง